มิตรดีมีค่ามากกว่าทรัพย์ อย่าเห็นแก่ประโยชน์หรือทรัพย์จนถึงกับทำลายน้ำใจมิตร โอวาทธรรมของหลวงพ่อจรัญ ลัคนาราศีกุมนะในเดือนพฤศจิกายนถือว่ามีข้อดีหลายๆอย่างนะครับโคจรเข้ามาแล้ว อย่างบางคนเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมา ตึงมือเงินตึงมือหาเงินไม่ไหวนะครับเลยจะต้องทำการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของตัวเองบางทีเอารถนะครับเอาบ้านไปเข้าไฟแนนซ์ ผลยังไม่อนุมัติแบบนี้พอเข้ามาสู่เดือนพฤศจิกายนแล้วเนี่ย จะได้รับข่าวดีนะครับจากเรื่องเหล่านี้นะครับนั่นก็คือว่าถ้าจะไปขอสินเชื่อนะครับเกี่ยวกับการรีไฟแนนซ์บ้านการรีไฟแนนซ์รถนะก็จะ ได้นะรับเงินก้อนใหญ่นะก้อนใหญ่กว่าเดิมด้วยนะอย่างตอนแรกคิดว่าจะไป เอาสัก10ล้านนี้นะครับกลับกลายได้มาเป็นสัก20ล้าน100ล้านนะมันก็จะมากขึ้นนะเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะรับทรัพย์ก้อนโตแต่ว่าการรับทรัพย์ก้อนโตนั้นนะครับ มันอาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนนะอาจจะต้อง สูญเสียอะไรไปก่อนนะครับถึงจะได้เรื่องดีๆนั้นกลับเข้ามา ดังนั้นนะครับเรื่องไฟแนนซ์เรื่องการเงินต่างๆนะจะเริ่มคล่องตัวขึ้น เริ่มหมุนคล่องขึ้นหาง่ายขึ้น ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเป็นต้นไปนะแบบยาวๆเลยนะครับดังนั้นไม่ใช่พอฟังคลิปว่าดวงการหมุนเงินของเราเริ่มดีเข้ามาในพฤศจิกายนแล้วต้องเร่งทำต้องรีบทำนะบังเอิญว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาเรียกว่าถ้ารีบทำเร่งทำเนี่ยมันจะได้เงินทรัพย์ก้อนใหญ่นะแต่ถ้าพอหลุดช่วงไปแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวจะได้ลดน้อยลงนะแต่ก็ยังมีเกณฑ์ที่ดีเกณฑ์ที่ได้อยู่นะครับที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าไม่อยากจะให้ทำอะไรจนประมาทนะจนมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะเพราะดาวเนี่ยยังคง ไปยืนมีอารมณ์ของดาวว่าถ้าทำอะไรที่ไม่รู้จริงไม่ชัดเจนนะครับ กุมเองเนี่ยจะผิดพลาดเกิดขึ้นได้ง่ายนะซึ่งปกตินะครับ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยไม่ใช่คนที่จะตามใครไม่ทันนะเขาเรียกว่าฉลาดนะเป็น กลุ่มดาวที่หลายๆคนนะครับใฝ่ฝันอิจฉานะครับที่อยากจะมาเกิดในลัคนาราศีนี้นะแต่ในจังหวะ ช่วงจังหวะปี64นะครับช่วงจังหวะพฤศจิกายนนี้นะครับเรื่องนี้เด่นขึ้นมานะครับ เลยจะต้องนะรู้จริงก่อนนะตรวจสอบเอกสารให้ลึกก่อนนะครับก่อนที่จะทำสัญญานะศึกษาให้ แน่วแน่ศึกษาให้ลึกซึ้งก่อนนั่นเองนะครับเพราะดาวอย่างดาวพระพฤหัสเนี่ยนะพอโคจรมาทับลัคชาวกุมนะครับมักจะมีเรื่องดีๆนะเกิดขึ้นดังนั้นนะถ้าใจร้อนนะวู่วามไปนะเดี๋ยวมันจะพลาดพลั้งเสียหายได้นะ ทีนี้การหาเงินประเภทอื่นล่ะบางคนบอกว่าฉันก็ คล่องตัวดีอยู่แล้วนะไม่จำเป็นต้องไปรีไฟแนนซ์รถรีไฟแนนซ์บ้านนะ การหาเงินด้วยความเหนื่อยเต็มที่นะเต็มที่เต็มกำลังเลยเนี่ย เขาเรียกว่าถ้าเราทำแบบนั้นแล้วนะยังไงก็ได้ทรัพย์กลับมานะปกตินะบางคนเนี่ยพยายามแค่ไหน ก็ไม่สำเร็จนะบางเรื่องนะพยายามแค่ไหนก็ไม่สำเร็จ แต่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเป็นต้นไป ชาวกุมนะ ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ความสำเร็จก็จะกลับเข้ามานะมากเท่านั้นโดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์นะเรื่องของเงินนะยิ่ง มีเข้ามามากมากขึ้นด้วยนะครับอย่างบางคนเนี่ยพอหาทรัพย์ได้มากๆแล้วจากที่จะไปต้องไปรีไฟแนนซ์บ้านรีไฟแนนซ์รถกลับไม่ต้องนะกลับกลายเป็นว่า เหนื่อยมากนะแต่ได้มาเป็นบ้านได้มาเป็นรถอย่างนี้เลยนะครับอยู่ที่ความพยายามแล้วก็บุญเก่านะครับของแต่ละบุคคลหรือว่าดวงดาวเก่านะของแต่ละบุคคลจะเกื้อหนุนมากไหมแต่ในโดยภาพรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินนะ ถือว่าดวงดาวนั้นเกื้อหนุนนะให้ชาวลัคนาราศีกุมนะเป็นอย่างดีนะครับอย่างบางคนทำงานเยอะๆเนี่ยไปขอสินเชื่อก็จริงนะแต่ขอสินเชื่อซื้อบ้านใหม่แบบเนี้ยนะซื้อรถใหม่นะ จะเห็นแบบโอ้ ดวงกำลังจะเริ่มพุ่งขึ้นนะกำลังจะรุ่งขึ้นแล้วนะครับดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมอย่าลืมเติมบุญเติมกุศลนะให้กับดวงชะตาด้วยด้วยการทำบุญตามแต่หลักเกณฑ์ของแต่ละศาสนานั่นแหละนะครับง่ายๆเลยนะก็จะเป็นตัวฐานบุญนะครับมาเกื้อหนุนให้หลายๆอย่างนั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไป ในเรื่องของการงานนะ ถ้า รูปแบบเนื้องานต่างๆเนี่ยมองว่าชาวกุมสามารถนะครับทำได้นะทำได้ดีด้วยแต่มักจะมี ข้อ ไปขัดแย้งกับคนอื่นนะอย่างเงี้ยนะในแง่มุมของแนวความคิดบางทีคิดไม่ตรงกันนะครับต้องมา เถียงกันหน่อยนะครับทีนี้เราจะชนะไหมล่ะกุมเองพอมีดาวพระพฤหัสกลับเข้ามาทับลัคเนี่ยนะครับอย่างไรเสียนะถ้าเรามีเหตุผลนะครับเอาเหตุผลไปให้นำเสนอไปแก้ต่างไปแก้ไขนะหลายๆอย่างนะเขาเรียกว่าเข้าทางนะครับใครจะมาสู้ดวงของชาวลัคนาราศีกุมนะช่วงจังหวะนี้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับแต่ต้อง เป็นกลุ่มที่พยายามเต็มที่แล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกนะเท่านั้นเองนะครับก็จะชนะกับทุกๆลัคนาราศีแล้วนะที่จะเข้ามาต่อกรในช่วงจังหวะเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ระหว่างชาวกุมนะฮะกับหัวหน้านะครับกับหัวหน้าผู้บริหารหัวหน้างานเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นมานะครับมาตั้งแต่ก่อนเดือนพฤศจิกายนแล้วนะแต่พอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเรียกว่าหลายๆอย่างนะมันจะค่อยๆเบาลงนะความขัดแย้งนะเรากับหัวหน้าเนี่ย จะค่อยๆเบาลงนะครับ พอเบาลงปุ๊บกลายเป็นว่าอะไรเดี๋ยวมันก็ปรับพลิกฟื้นนะครับกลายกลับร้ายนะให้กลายเป็นดีขึ้นมาได้ในเดือนนี้แต่ขอให้ ชาวกุมนั้นต้องใจเย็นๆด้วยนะครับ การนำเสนอนะการนำเสนอผลงานเนี่ยเข้าที่ประชุมนะครับก็ต้องบอกว่าเดือนพฤศจิกายนนะยังคงมีการ present การนำเสนอต่างๆนานานะได้ดีอยู่นะแต่บังเอิญว่าเป็นเดือนที่เหนื่อยไงนะอย่างที่บอกไปว่าเหนื่อยแล้วได้ดีดังนั้นการเตรียมข้อมูลนะครับจะมาอาศัยลูกฟลุกไม่ได้นะต้องเตรียมข้อมูลเชิงลึกเลยแหละนะหาข้อมูลมาจากหลายทิศหลายทางสุดท้ายแล้วเมื่อ present ออกไปปุ๊บใครๆก็ต่าง ชื่นชมผลงานของชาวกุมภ์นะหรือถ้าอยากจะไป สมัครงานใหม่นะร่อนเอกสารใหม่เดือนนี้นะก็ยังถือว่ามีดาวดีๆมาเกื้อหนุนให้กับดวงของชาวกุมอยู่แต่ต้องเป็นงานลักษณะแบบสมมุติเราเก่งเชี่ยวชาญด้านไหนเนี่ยมันเป็นงานเฉพาะด้านอย่างเงี้ยนะเราไปสมัครใน บริษัทที่เขาตรงสายงานกับเราแบบเนี้ยนะจะมีโอกาสได้แต่ถ้า ไปสมัครแบบอยากจะเปลี่ยนสายงานโยกสายงานแบบ จะไม่ค่อยเห็นชัดเจนเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ เป็นกำลังใจให้กับชาวกุมเลยละกัน ระหว่างกุมกับบริวารนะระหว่างกุมกับบริวารในเดือนพฤศจิกายนนี้ถือว่าบริวารนะมาช่วยเหลือเกื้อหนุนดวงชะตาชาวกุมได้นะครับบางที มาช่วยออกไอเดียนะมาให้เขามาช่วยในการวางแผนงานต่างๆเนี่ยเขาก็ทำได้เป็นอย่างดีนะ แล้วพอชาวกลุ่มนะครับทำงานร่วมกันเนี่ยกับทีมงานกับ บริวารนะกับลูกน้องเนี่ย ได้แนวทางได้รูปแบบการนำเสนอออกไปเนี่ยนะครับมีแต่เรื่องดีๆกลับเข้ามาเขาเรียกว่าทำงานเป็นทีมนะได้เป็นอย่างดี บริวารสร้างผลงานนะเป็นที่ชื่นอกชื่นใจให้กับชาวกลุ่มนั่นเอง เรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักนะครับในแง่มุมมองความคิดเนี่ยเดือนนี้อาจจะมีความคิดเห็นบางสิ่งบางอย่างไม่เข้าใจกันนะไม่ตรงกันเลยมีเหตุนะทำให้คิดเครียดปวดหัวกันนะครับมีเกณฑ์ที่จะไม่ยอมกันเกิดขึ้นนะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยภายในเดือนเดียวกันนี่เลยนะครับเรื่องต่างๆพอเราเหมือนแบบทำแบบโรแมนติกเข้าไปแก้ไขหน่อยแบบนี้นะครับหลายๆอย่างนะก็จะกลับจากร้ายกลายมาเป็นดีนะครับดังนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยเขาเรียกว่ามีทั้งขมมีทั้งหวานนะครับมีทั้ง สุขสดชื่นอะไรต่างๆนานานะปนๆกันไป แต่ถ้ามันมีเรื่องราวที่ไม่โอเคเรื่องเครียดเรื่องตึงๆอะไรกันต่างๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยอาศัยความพลิ้วไหวของตัวเองนะครับจะแก้สถานการณ์ต่างๆให้ความรักนั้นกลับมาสดชื่นได้นะตัวเด่นๆนะตัวเด่นๆของเดือนพฤศจิกายนก็คือเรื่องทรัพย์นะเรื่องเงิน ถือว่าเป็นเรื่องที่ เป็นไปในทางบวกนะให้ลัคนาเลยนะมีทั้งโชคดีมีทั้งการเงินที่คล่องมือครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานและก็ตัวผมด้วย ในช่อง Facebook อะครับ ผมได้ทำดวงรายวันนะ ชี้เป็นเรื่องๆไปก็ลองเข้าไปติดตามนะถ้าท่านใด นะครับสนใจผูกชะตาดูดวงเนี่ยก็แอดไลน์ ID กันเข้ามาได้ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความร่มเย็น ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยปราศจากทุกภัยตลอดทั้งปี 2564 นี้ครับ